สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินลันทีวีค่ะ ร้อนกันไหมเอ่ยทุกคน อากาศที่บ้านพี่บุ้งกี่ร้อนมาก แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้วันที่ 19 นะ จะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับประเทศไทยเลยนะคะ น่าจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดก็ว่าได้นะคะ น้องๆทุกคน ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวจะป่วยซะก่อนมาค่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ ยังอยู่กับคลิปรีวิวสิ่งก่อสร้างจากน้องๆทางบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีสมาชิกใหม่ทับพร้อมทั้งสมาชิกเก่าที่ยังไม่ใส่ชื่อเล่นพร้อมกับการคอมเมนต์ ID นะ ยังไงก็รบกวนใส่ชื่อเล่นไว้ให้พี่บุ้งกี่ด้วยนะคะน้องๆทุกคน และก่อนที่จะไปชมผลงานของเพื่อนๆ ขอฝากข้อความถึงเจ้าของคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องนาดาค่ะ น้องนาดาค่ะ รู้สึกว่า ID จะไม่ครบนะคะ ID จะมีทั้งหมด 13-14 ตัวนะ แต่น้องให้พี่มาแค่ 12 ตัวเอง ยังไงก็ไปตรวจสอบ ID ก่อนแล้วค่อยส่งมาให้พี่บุ้งกี่ใหม่นะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับผลงานชิ้นแรกของวันนี้แล้วนะคะ เป็นผลงานของน้องแป้งค่ะ น้องแป้งทำบ้านต้นไม้นั่นเองทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่ภายในบ้านต้นไม้ของน้องแป้งด้วยนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นบ้านไม้นะ แต่เฟอร์นิเจอร์นี่ครบเลย ทางด้านนี้ก็คือห้องครัวนั่นเองค่ะ เป็นไงคะเพื่อนของเราจัดวางไอเทมได้เป็นระเบียบเรียบร้อยไหม ส่วนในตู้เย็นนะไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ แฟนคลับช่องพี่บุ้งกี่น่ารักกันทุกคนเลยรู้ใจพี่บุ้งกี่ไปหมดเลยนะ ทางด้านห้องน้ำนี่ก็สวยเหมือนกันค่ะ หน้าห้องน้ำก็มีอ่างล้างมือด้วย ห้องน้ำนี่ก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยค่ะน้องแป้ง และทางด้านนี้ก็เป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนโทนสีชมพูม่วงนะคะ พี่บุ้งกี่รู้สึกว่าฝีมือน้องแป้งนี่พัฒนาขึ้นมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยค่ะบ้านหลังนี้สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้ ID ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ทุกคนรับรองถ้ามาเที่ยวบ้านน้องแป้งจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนเลย เพราะว่าสวยมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ ID ที่ 2 ผลงานของน้องแอมมี่กันค่ะ น้องทำโรงเรียนลาวนะคะทุกคน ผลงานของน้องแอมมี่นี่ก็ใช่ย่อยนะ สวยทุกอย่างเลย แต่มุมทางนี้เป็นอะไรคะน้องแอมมี่ พี่บุ้งกี่ดูยังไงก็ไม่เข้าใจ เข้าใจแค่ชั้นวางหนังสือ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้คือร้านขายของหรือเปล่า แต่โต๊ะหินอ่อนเนี่ยถูกใจพี่บุ้งกี่มากๆเลยนะโต๊ะไม้หินอ่อนสวยแล้วก็เหมือนจริงมากๆเลยค่ะแล้วก็ห้องเรียนแต่ละห้องเรียงกันนี่มีตั้งแต่ป.5 ยันป.1 เลยนะหลายห้องมากๆเลยขยันสร้างมากๆเลยค่ะน้องแอมมี่ที่สำคัญเลยรักษาความสะอาดมากๆเลยด้วยมีถังขยะอยู่ทุกห้องเลยค่ะโอ้โหน้องแอมมี่นี่ใส่ใจรายละเอียดแม้กระทั่งความสะอาดของโรงเรียนเลยนะคะเก่งมากๆเลยค่ะเด็กหญิงแอมมี่แค่ขนาดพี่บุ้งกี่เดินชมไปด้วยคุยไปด้วยนะห้องเรียนยังไม่สุดเลยอะทุกคน <laughs> มีหลายห้องมากๆเลยถ้าเกิดพี่บุ้งกี่เดินไม่ทั่วอย่าว่ากันนะคะน้องแอมมี่ส่วนทางนี้ค่ะเป็นห้องสุขานั่นเองห้องสุขานี้พี่บุ้งกี่ก็ชอบมากๆเลยนะเพราะว่าน้องแอมมี่ทำเป็นทั้งภาษาไทยและก็ภาษาลาวเลยค่ะเก่งมากๆค่ะส่วนทางด้านนี้นะคะด้านซ้ายมือก็เป็นที่จอดจักรยานของเด็กๆนั่นเองน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวพี่บุ้งกี่จะพายกตัวอย่าง2ห้องเรียนแล้วกันเนาะถ้าเกิดไปครบทุกห้องนี่โอ้โหรับรองว่าคลิปยาวแน่ๆเลยนี่ก็จะเป็นห้องแรกนะคะห้องเรียนกว้างขวางมากเลยค่ะส่วนทางนี้ด้านนี้นะคะก็เป็นห้องที่2ตอนแรกมองจากด้านนอกเหมือนจะเป็นห้องเล็กๆนะแต่พอเข้ามาข้างในนี่ห้องกว้างขวางมากเลยค่ะน้องแอมมี่แล้วก็เหมือนจริงมากๆเลย สำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากจะได้ ID ของน้องแอมมี่ ID ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคนวันนี้ฝีมือน้องๆแต่ละคนนี่เก่งสุดยอดมากๆเลยนี่ผ่านไปแค่2 ID นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ID ที่3ของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะและ ID ที่3ของวันนี้ก็เป็นผลงานของน้องสุขนะคะเป็นการตกแต่งบ้านพี่บุ้งกี่นั่นเองนึกว่าจะลืมกันไปแล้วนะเนี่ยบ้านพี่บุ้งกี่นี่ทำไว้นานมากๆแต่น้องก็ยังไปขุดเจอเนี่ยแสดงว่าเป็นแฟนคลับที่น่ารักจริงๆเลยไปะมาดูภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะอุ้ยภายในบ้านสวยอะสวยมากๆเลยโต๊ะรับแขกโทนสีน้ำตาลด้วยนะทุกคนแล้วก็มุมนี้เป็นมุมทีวีค่ะดูไม่เบื่อเลยนะคะน้องสุขเก่งมากๆเลยค่ะตกแต่งห้องรับแขกได้สวยมากส่วนห้องครัวนี่ก็สวยจริงๆอะทำบ้านพี่บุ้งกี่ออกมาได้สวยมากๆเลยก็เช่นเคยค่ะแฟนคลับพี่บุ้งกี่เนี่ยก็ช่างเอาใจมากๆเลยนะของก็เต็มตู้เย็นเหมือนเคยเลยส่วนทางด้านนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นเล่นโน้ตบุ๊กนะแล้วก็มองวิวด้านนอกและก็นี่เลยห้องนอนค่ะติดแอร์ด้วยนะตกแต่งเตียงนอนทำเองได้สวยมากๆเลยค่ะน้องสุขเดี๋ยวเราจะไปชมภายในห้องน้ำกันต่อเลยภายในห้องน้ำนี้ก็ตกแต่งออกมาได้สวยไม่แพ้ด้านนอกเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังบ้านกันต่อหลังบ้านมีอะไรไหมเอ่ย มีเครื่องซักผ้าน้อยๆ แล้วก็มีราวตากผ้าที่เหมือนจริงด้วยนะคะ ไอดีนี้น้องสุขทำออกมาได้สวยนะคะ น้องๆคนไหนอยากจะมาเยี่ยมชมไอดีขึ้นตามนี้เลยนะ ต่อด้วยผลงานชิ้นที่ 4 ของวันนี้นะคะ เป็นผลงานของน้องเนยค่ะ น้องเนยอายุ 9 ขวบนะคะ ทำไอดีบ้านพักเดี่ยวค่ะ บ้านพักเดี่ยวคล้ายๆห้องเช่าหรือเปล่า แต่ชอบมากเลยที่มีตลาดด้วยนะทุกคน นี่ก็จะเป็นภายในห้องเช่าของน้องเนยนะ ตกแต่งออกมาได้ก็โอเคนะ น้องๆคนไหนสนใจรีบมาเช่าเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของห้องเช่าน้องเนยนี่แถมของในตู้เย็นให้ด้วยนะ เต็มตู้เย็นเลยค่ะทุกคน ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านด้วยนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นห้องที่2ค่ะ ก็จะตกแต่งคล้ายๆกันกับห้องแรกนะ ห้องเช่าก็จะประมาณนี้เนาะ ทำออกมาได้เหมือนมากๆเลยค่ะน้องเนย ในตู้เย็นนี้ก็เต็มทุกห้องเลยนะคะทุกคน มียันหม้อแกงเลยนะในตู้เย็น <laughs> น้องเนยนี่ช่างเอาใจพี่บุ้งกี่นะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงห้องที่3ของน้องเนยแล้วนะคะ ห้องที่3ของน้องเนยนี่ของก็ยังเต็มตู้เย็นอยู่เลยค่ะ รีบมาเลยนะคะทุกคนใครจะมาเช่าห้องของน้องเนย <laughs> ขยันทำตู้เย็นให้พี่บุ้งกี่มากเลย และพี่บุ้งกี่ชอบถังน้ำในห้องน้ำมากเลยนะ โอ้โห มีตู้เสื้อผ้าหยอดเหรียญด้วย แหม เข้าใจคิดนะคะ มีของกินให้ในตู้เย็นไม่พอ หน้าห้องเช่ายังมีร้านขายของมากมายเลยค่ะทุกคน น้องๆคนไหนสนใจ ID ตามนี้เลยนะคะ น้องเนยทำออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะ มาถึงผลงานชิ้นที่ 5 ของวันนี้แล้วนะคะ ผลงานชิ้นที่ 5 ของวันนี้เป็นผลงานของน้องเฟิร์สค่ะ น้องเฟิร์สทำบ้านไม้นะคะ น้องเฟิร์สนี่ก็เป็นแฟนคลับใหม่ของพี่บุ้งกี่นะ ดีใจจังเลยอะ ปิดเทอมพี่บุ้งกี่ได้แฟนคลับเยอะเลย น้องๆขยันกันมากเลยสร้างบ้านส่งพี่บุ้งกี่เนี่ย แล้วก็เก่งกันทุกคนด้วย บ้านไม้ของน้องเฟิร์สนี่ก็ตั้งอยู่แถวๆโรงเรียนอนุบาลนะคะทุกคน เป็นบ้านไม้ที่สวยมากๆเลยนะ จัดวางไอเทมได้แปลกตามากๆเลยค่ะ มีหม้อห้อยอยู่ตามผนังบ้านด้วยนะ เหมือนห้องครัวจริงๆเลย ส่วนทางด้านนี้ค่ะเป็นชั้น2ของบ้านนะ มีมุ้งสีชมพูด้วยทุกคน ทำออกมาดูดีมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะน้องเฟิร์ส มาคนไหนอยากได้ ID มานอนมุ้งของน้องเฟิร์สนี่ ID ตามนี้เลยนะคะทุกคน ขอแถม ID อีกนิดนึงนะคะ เป็น ID ของน้องดาลิงค่ะ น้องดาลิงค่ะบอกว่าเป็นของโปรดพี่บุ้งกี่ต้องจัดวางให้มันน่ารักกว่านี้นะคะ ไม่เอาไม่เอาไม่วางพื้นนะ มันไม่น่ารักเลย สร้างบ้านสวยๆให้พี่บุ้งกีรีวิวดีกว่าค่ะ แบบนี้ไม่เอาเยี่ยงอย่างนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก่อนจากกันพี่บุ้งกีขอฝาก2เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเวลาที่น้องคอมเมนต์น่ะ คอมเมนต์ ID ต้องพร้อมชื่อเล่นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่2ค่ะ อีกช่องของพี่บุ้งกีลง EP 7 แล้วนะ อย่าลืมไปดูแล้วก็ไปรายงานตัวที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าใครไปไม่เป็นก็ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะ พี่บุ้งกีปักหมุด EP ใหม่ไว้ให้แล้ว ก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ไปดูได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย